Mirage Active CVT
กับสีเทาไทเทเนียมราคารถเพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทค่ะ ประหยัดน้ำมันได้สูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตร
ตกแต่งแบบที่ลูกค้าต้องการด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ SuperPro นะครับ
ค่ะ เราก็เตรียมส่งมอบรถนะคะ กับรถรุ่นขายดีอีกแล้วค่ะ
วันนี้ครับเป็นน้องเล็กสุดนะครับตัว Mirage Active CVT นะครับนี่
ใช่ค่ะกับสีเทาไทเทเนียมสวยๆแบบนี้นะคะ ราคารถเพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทค่ะ
ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแน่นอนโปรเราต้องจัดพิเศษกันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับโปรโมชั่นนี้นะคะ โปรดีๆ ใช้เงินดาวน์รถเพียง สี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ
สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับแสดงว่าตัวนี้ค่างวดชิวๆสบายๆแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ เพียงเดือนละ หกพันสองร้อยสิบสี่ บาท เจ็ด ปีค่ะ
อ่าแล้วก็ดอกเบี้ยแค่เพียง
หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
โอ้โหแล้วก็ไม่ได้ไปกันแบบรถเดิมๆด้วยนะครับมีการตกแต่งแบบที่ลูกค้าต้องการด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ลูกค้าก็เลือกรับตามที่ชอบใจนะคะ อย่างตัวนี้เลยนะคะ กับตัวไฟหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ไฟ แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับวงแหวน แอล อี ดี ล้อมรอบเลยค่ะ
โหเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับนี่สวยๆกันไปเลยนะครับอย่างหรูเลยแล้วก็จะไปเข้ากับพวกกระจังหน้าที่เป็นสีเงินด้วยนะครับเข้ากันหรูๆไปเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะดูแล้วสวยงามนะคะ ลงตัวแล้วก็ชิ้นถัดมานะคะ ที่ลูกค้าเลือกรับเนี่ย ก็จะเป็นตัวล้อนะ จากล้อฝา อ่า ล้อกระทะฝาครอบ สิบสี่ นิ้วเนี่ย ลูกค้าก็เลือกรับเป็น แม็กซิ่ง สิบห้า นิ้วค่ะ
อ่าก็มีส่งแบบให้ลูกค้ากันเลือกกันเหมือนเดิมนะครับก็มีลายให้เลือกเพียบซึ่งลูกค้าก็ได้เลือกมาเป็นสีดำแบบ
ค่ะ
all black ล้วนๆไปเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ เน้นสีดำล้วนนะคะ เราก็มีทรงมีแบบให้เลือกนะ ลูกค้าก็เลือกตัวนี้มานะคะพร้อมกับ
อ่า
อ่า ขอไม่ติดตั้งดิสเบรกนะคะ แล้วก็น็อตล้อเนี่ยขอระบุสีดำนะคะ
โอ้โหนะครับก็มาเป็นดำสวยๆกันไปเลยเข้มๆดุๆกันไปเลยนะครับแล้วก็แน่นอนการเปลี่ยนล้อของเรานะครับเราได้มีการปรับช่วงล่างให้พร้อมใช้งานไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นั่งปกติบรรทุกปกติเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องการติดซุ้มนะคะ
อ่านะครับนี่ก็จัดให้เรียบร้อยอื่นๆก็ยังมีของแถมอื่นที่จัดให้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีทั้งฟิล์มรอบคันนะคะ สเปคอย่างดีเนาะ แล้วก็มีกันสาดข้าง ตัวนี้จะมีเสาอากาศครีบฉลามนะคะ แล้วก็
อ๋อ
ทางด้านหลังรถเนี่ยก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์ถอยหลัง แล้วก็กล้องมองภาพขณะถอยหลังค่ะ
โอ้ไม่มีทั้งเตือนและภาพและเสียงให้เลยนะครับบอกเลยว่าอันนี้คือขั้นปลอดภัยขั้นสุดนะครับจัดให้เล่ยนะครับ
ใช ค่ะจะมือใหม่หรือว่ามือเก่าแล้วมีติดไว้ก็อุ่นใจแน่นอนนะคะ
อ่าแล้วกล้องหลังนี่พิเศษตรงที่สามารถเชื่อมเข้าภาพเข้ากับจอที่มากับตัวรถให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ใช่เลย เข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บขึ้นที่จอภาพเลย ลูกค้าเนี่ยบอกเลยว่าที่ซื้อตัดสินใจซื้อเนี่ยเพราะตัวนี้เลย เพราะว่าถูกใจมากนะคะ
โอ้โหนะครับก็จัดกันไปให้เลยนะครับอื่นๆนะครับก็จะเป็นพวกออปชั่นภายนอกที่มากับรถพวกสปอยเลอร์หลังเนี้ยมากับรถอยู่แล้วนะครับภายใน ก็เป็นออปชั่นเน้นๆเดิมๆอ่ะเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ เน้นการใช้งานแบบเดิมๆก็เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้า high grade ไม่อมฝุ่นนะคะ
อ่าข้อดีคือก็ไม่ร้อนนะตากแดดนานๆมันจะไม่เก็บความร้อนมากนะครับตัวนี้
ใช่ ค่ะก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วก็ขออ่าในราคา
อ่า
สี่หมื่นสี่พัน เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนให้ครบเซตเลยนะคะ
อ่าก็คือเอาง่ายที่เราบอกยอดนี้คือลูกค้าใช้เงินจบตรงนี้เลยนะครับไม่มาบวกอะไรเพิ่มเติมกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่
นอกจากนี้นะสเปคตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทนะ แล้วก็กระจกขึ้นลงหรือกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า อ่าใช่เลยนะครับรวมถึงเครื่องเสียงนะครับที่บอกว่ากี้เชื่อมกับจอเนาะตัวจอตัวนี้ก็เล่นอย่างอื่นได้ด้วยไม่ว่าจะพวก Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ Bluetooth ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็จัดเล่นได้หมดเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ยังเพิ่มความหรูหราที่พวงมาลัยเนาะมีปุ่มปรับ multifunction ของเครื่องเสียงให้เรียบร้อยเลย ไม่ต้องกังวลในการปรับเองนะคะ
อ่ารวมถึงพวงมาลัยตัวนี้ยังเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับทำให้มีมอเตอร์ช่วยในการขับเคลื่อนนะครับเวลาจอดนิ่งหรือขับความเร็วต่ำก็จะไม่ต้องใช้กำลังเยอะในการหมุนพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว อืม ขับขี่ง่ายสบายจอดง่ายวงเลี้ยวแคบ เล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันได้สูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตร รองรับทั้งแก๊สโซฮอล์
อ่า
เก้าหนึ่ง เก้าห้า ถึง อี ยี่สิบ เลยค่ะ
อ่าใช่เลยนะครับเพราะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบนะครับนี่ประหยัดกันสุดๆไปเลยนะครับ
อ่า เป็น eco car แท้นะ แรงม้าเนี่ย เจ็ดสิบแปด แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที ทำให้ change เกียร์ได้อย่าง smooth ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันได้เลยนะคะ
อ่า ใช่เลยนะครับแล้วตัวเกียร์ตัวนี้บอกเลยว่ามีไม่ว่าจะเป็น D D S หรือเกียร์ L นี่คือใช้ได้หมดว่าจะขึ้นเขาลงเขานะครับบอกเลยว่ามิราจคันนี้ไปได้ทุกที่กันเลยนะครับนี
ใช่แล้วค่ะ
่
แล้วก็คันนี้พิเศษจริงๆ ลูกค้าเนี่ยก็มาไกลจากอุบลราชธานีเลยค่ะ
โอ้โหนะครับมาไกลกันอีกแล้วนะครับก็ก็ต้องจัดให้เต็มที่แน่นอนและแน่นอนเรามีตุ๊กตาครับน้องหมาเตรียมให้เหมือนเดิมเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราครับไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ